นี่
เด็กๆอ่ะ
มาแล้วพี่น้องแน่มาเห็นเลยกุ้ง กุ้งปลา
กุ้งค้นหา
กุ้งกุ้งปลา
กุ้งค้นหา
กุ้งกุ้งสวน กุ้งสวน คนหา
กุ้งลุยสวน
มามากุ้งลุยสวนมาเด้อเดี๋ยวก็เห็นเองนั่นแหละเอ้ามีผ้าพุ่นน้ำอ่ะ
เด็กเด็กเด็กเอาลงหัน
เด็กน้อยยังกินอยู่สันบ่อันน่ะนะ
โอ้ยนี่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 จานหนึ่ง
เอาไปวะเอาไปวะเอาไปเลยเออ
โบ
มีแล้ว
มาแม่ มาแม่ผู้พายดิน
มาพี่น้องมาบุญนะไก่ทอดน้ำปลาแซ่บๆกินมือเด้อพี่น้องเด้อ
มาถือ
ผู้ใดบอกกินกินผู้เดียวเด้อพี่น้อง นี่
มันติดบ่น้ำใส่ต้นโม
ไปล้างมือ
ยังก็บ่เป็นหยังดอก
มาส่งมา
แซ่บอยู่บอกกุ้งน้ำไก่ใส่น้ำปลาไหม
ตักเอาอีกเด้อมันหน่อยน่ะข้างล่าง
มาตักเอาอีก
เอานี่อันซ่อน
กินกุ้งอยู่ตัวหนึ่ง
อาวุธใครอาวุธมันเอาไป
มันอุ่นมันอุ่นข้าวไปใส่
มนุนเจ้าอยู่อยู่รถกับแคดีเลี้ยงแคดีอืมกุ้งแช่น้ำปลาพี่น้อง
บ่พ่อมาตักเอาเด้อกุ้งข้างล่าง
เจดเอิญกูมากินข้าวเร็ว
ขอกินตอนหน่อยเด้อ
เด้อ
เอาโลด
กินตัวเดียวนึงเหรอ
จักตัวก็กินบ่เป็นย่างบ่มีผิดมีไพ่
โอ้
อืม
ล่
เดี๋ยว
หมอจะเอาข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
างยังสะอาด
อืม
ได้แล้วปั้นเลยนะ เป็นหยังคือหันหนีก่อน
ฮะ
ดีนั่นไปน่ะ
ไป บ่ได้หันหนีเด้ก็กินตัวเนาะ
บ่แม่นอันคนน่ะมาเออน่ะใช่ยังบ่ทันได้มาอยู่
ไปถามยาเตี้ย
ใช่
ไผมาบ่มาป่าบ่สนเด้อป่าสิกินน่ะนะ
เออเด่น มาติละเฮา
ป่าบอกเลยว่า อย่าเอิ้นดูผู้ใดบ่มาก็อย่าเอิ้นน่ะนะ พี่น้อง
ลืมเศร้าบ่
ลืมข้าว
บ่ลืมก็ยังมาบอกพี่น้องนั่นน่ะ
เพราะว่า
นี่ กุ้งแช่น้ำปลาอืม
คือว่าเอาจานมาจกเขา
อืม
แซ่บ
จับมึงต้องเอาไปที่ไหน
อหย่างของไผของของ
เอาหัวกุ้งบ่เอาสิโชคเข้ามามาพี่โชคมาพี่มาพี่
เออหัวกุ้งเขาคือว่าเอา
มากินน้ำกันพี่
บ่บ่กินให้
โอ้
โอ้เด็กหน่อย
แต่ให้หมูกินให้ยังบอกกินจะคนเบิ่งว่าพี่น้องเอ้ยแซ่บเลย
มันเบิ่งลูกมันก็พ่อแด้เบิ่งลูกมันกินนั่น
หูตัวว่าหมูไปซื้อกับข่าวมากินข้าวให้หยัง
ก็จังว่าอยู่
หัวกุ้ง
ตัวอันนี้หัวกุ้งอันอันตัวกุ้งอยู่ในนี่
มันเอาจานมาโปกเขาเขา
เอาเดี๋ยวมาแม่เลี้ยว
หาสอน
มาแม่ยายด้าน
หาสอนเอา
นี่โตกุ้งมันสอนพี่น้องมั้งอ่ะ
จานก่อน
เด
อืม้
มีแต่ตัวกุ้งตัวกองอันใหญ่อยู่นี่
อืม
นี่
นี่ โตกุ้ง
เอาอันเอาบักทุเรียนมาวางไว้จักสองก้อนเนี่ยนี่
วันนี้ตัวข้ามเด้
ฮะ
เอาบักทุเรียนมาวางไว้จักสองนั่งเนี่ยนี่
เอาเบางที่คันบ่ผิดกัน
ไว้เอามาที่จะตัวลงสา
เอามาโลดคันมาจากผิดกันน่ะนะ
พูดแล้ว
เออ
เสียดายเด้อ
ตัวใครตัวมันนะว่าซั่น
ยับมามึงกันยับมาพี่
มามา
จานเดียวมานั่งผิงบ่ถึง
ปลาล้านนางหัน
บ่บ่บ่
เอาปลาล้านบ่นาง
บ่ดังเลย
อืม
ยังโลดไม่ยังเห็น
เอา
มาคำหนึ่ง
พี่พี่พี่เรียบร้อย
เอากินมาสดอย่างเดียว
เด่น
โอ้ย
เอาแล้วแต่ใส่มือที่แค่ใส่
อยู่มาจนถือพอสิบปียังบ่จักเลย
กินมือละมันจังแซ่บ
โอ้ใส่มือ
ไอ้นี่มึงกินเขา
ก็บ่กินก็ฮู้ว่าข่อยบ่กิน
ข้าวเหนียวเอาว่า
นี่สดตอนบักอันนี้หลาย
เดี๋ยวขอเอาให้
เอาเอานี่เขานี่เอานี่
ฮะ นั่งป้า
บอยนางลูกยังเนี่ยนี่เอา
อิหยังแม่ใหญ่อัน
อันนี้ไม่ยัง
นั่งโลดจังนั้นมันมีหม่องนั่งอยู่
ๆอืม
อันเจาะ
อย่าเสียงดังเขาจะว่าทะเลาะกัน
ไปจ้อ
ก็ได้นั่งหัวโค้งว่ะเมื่อนี้ป้าก็บ่ได้นั่งหัวโค้งว่ะ
หัวเขามึง
โอ้พี่น้องอยู่ผ้าผุนก็มีได้อผุนน่ะ หลายผ้าแล้วผุนผ้าหนึ่ง
อีท่าหนึ่ง
เอาหาไป
นี่ผ้าหนึ่งผุนผ้าหนึ่งอยู่ผุน
อยู่ข้าง
เดะเดะแค่ดีกินอิ่มเลยแค่ดีอยู่รถผุนเด้อพาเด็กๆ พาคนใหญ่อยู่นี่
เตรียมก่อนเลย
นี่ได้สอน
มาก่อนมันบ่ก่อน
สอนพันยา
ก่อน
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
อันไปหุ่นมานั่งผิดเป็นยังหอย
มึงสิทายเอาแต่ท้องดอก
กินทุเรียนจะมาไก่เด้อ
เนี่ยหอยเราไปอยากออกโทรทัศน์ได้เพื่อ
กินแล้วบ่
เดี๋ยวสิให้เบิ่งนั่นน่ะเอาเดี๋ยวกับบักทุเรียนกับน้ำนั่นน่ะไปซื้อของตอนไปซื้อของก็สิทะสิลงคลิปใส่กันนั่นล่ะ
ให้ได้กระเป๋าหน่อย
เป็น
นี่พี่น้อง
เป็น
นี่แหละค่ะ
โอ้
กุ้งแช่น้ำปลา
โอ้ยบ่แพงเด้เฮ้ย
ไม่ใช่ก็ไปบ่
เห็น
บ่บ่บ่แพง
อืม
บ่แพงเลยแค่พันเก่า
รวดของมากกันใต้รถได้ได้บักทุเรียนถือ
ร้อยเก้าเก้าเว้ย
หัวเอ้ยหัวเติน
อย่าหอย ยังมีการว่าเออเขาคือได้สามใบคุณมา
เปียกมันก็เอาไปถิ่มไม่ใช่ได้อเปียกมันเลย
เดี๋ยวมันก็มี
ดีเด้อ
ใบหนึ่งเท่าไหรกับพนหาสิบบาท
หรอก อยู่บิ๊กซี่
เออใบหนึ่งหาสิบบาทใบหนึ่งสี่สิบบาทใบหนึ่งใบร้อยร้อยหนึ่งเพิ่นว่าใบใหญ่สามใบ
ใบหน่อย
มันลงตัวตัวลอย
คอยบอก
ก่อนก็
คอย
เก่าๆ
เอออีหลีบ่อีหลี
บอกเจ้าแล้ว คอยบอกเจ้าแล้วมันก็ย่างออกจากประตูพุ่นน่ะ
ก็หาสอบมาหาหมู่
เองก็ยังว่าเอาเอาเงินนี่แบ่งร้อยน้ำมึงแบ่งหนึ่งน้ำเกียแบ่งหนึ่งเจ้าของเอาไปจ่าย
ขอยก็ยังบอกว่ามันบ่พอ
คือเมืองได้ชื้นแต่บ่
ป้ายมันก็มีนั่นน่ะ
จริงๆมันหกร้อยเก้าเก้าเพิ่นก็เลยคิดลงตัวร้อยเก้าเก้านี่ใบหนึ่งห้าสิบใบหนึ่ง
เพชรแห้ง
เพิ่น
สี่สิบสี่สิบ
ก็ ก็เพิ่นสิแนมผิดนั่นเพิ่นได้บักทุเรียนเพิ่นดีใจ
อืมไหนแล้ว
เขาบอกบักทุเรียนกับแม่นอันว่าสิเขาไปสิงโตเขานะ
บ่ ได้กระเป๋าก่อนที่ได้ทุเรียนก่อนนี่
แต่ทุเรียนก่อน
นั่นล่ะได้บักทุเรียนแล้วเพิ่นเริ่มเพิ่นเริ่มเบิ่งเลขศูนย์บัด
เบิ่งพี่น้องหน้าเก่าๆทั้งนั้นเลยนี่ หัวโต๊ะพุ่นนะแน่เบิ่งสังเกตเบิ่งนั่นหัวโต๊ะพุ่นน่ะ
สังเกตเบิ่งหัวโตสังเกตเบิ่งหัวโต
ต้องเสียหนาไม่มันจะ
เอ้ย
แว่นแว่นต ใหญ่ๆ
จะหามาแต่หมองได้บ่
มวนเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่อะ
ไม่ใหญ่ก็ได้
มาหาพี่หาน้องกินข้าวน้ำกันมวนแสบหลาย
มันมีผักชี
เมื่อนี้ก็สิขึ้นหอดเด้อันนี้นี่นี่ผู้นี้รักฐานเดียวก่อนนี่เหนียวตะมูกินนี่นี่นี่
กุ้งบ่ อืมปั่น
เอาโลดเอาโลดเพราะว่าพุ่นทั้งพุ่นน่ะนะผัวกับเมียอยู่พุ่นน่ะแยกวงเลยน่ะนะมาพี่เป็นหยังโศกมากินหนาหนาพี่มา
ครอบครัวเพิ่น
อืมก็คืนจะคอยไปไก่มันกระดาษไอ้หนีนั่นนะมากินข้าว
กูมือมัน ก็เมียบ่มานะพาจะเฮาไปห้องอาหาร
อืม
โอ้ยพักเว้ย
ขามาสกิดอยู่เรื่อยวะ
ทำมาเลยส่วนโลดแม่นบ่
ว่าบ่ไปบ่ไปปานใดก็คุ้มเอาเด้
เห็นยินวันนี้ นี่ยินปอปูเว่าวน่ะนะมันไม่ยินได้เปล่าไหม
ยามมื้อแลงแต่ละมื้อนี่ไปชวนตะปูไปห้องอาหารว่าบ่ไปก็บ่ยังบ่ยะบ่ฟัง
พรุ่งนี้ว่าเช่าโรงแรมยังก็ไว้มันว่าพัดโต
อืมเพิ่นแฮงรู้จักดีเพิ่นพาไป
พนัก พนักการเดียนเด้อ
ไปโลดแม่นบ่มี
คนใดมันรู้จัก
แสบพี่น้องเอ้ยกุ้ง
หลายหม่องแต่ว่า
เก่งนี่มึงอยากบ่นี่มึงเนี่ยมึงนี่กุ้งแช่น้ำปลานี่เขาว่าอืม
อืม
กินหมากอันนี้ได้หลาย
อืม
บ่ขม
มาละหัดไปถูกยาใส่ไงลูกใส่หน่อยบ่หักก็สิว่า
อันนี้ อันนี้บ่แช่น้ำปลาก็กินได้
อืมเอามาบ่กิน
บ่กินไก่เขาเบิ่งน้ำตัว
เอิ้นชื่อนำมาติ
ไก่เกยแบ่งสัน กูได้กินได้ได้บักทุเรียนแน่น
เขามีไก่นี่เขามีไก่แซ่บไก่แซ่น้ำปลา
กูหายได้บาน ลูกสองคนเว้าแต่ผู้เดียว งานบักทุเรียนแต่เต็มปากอีกินแล้วเดี๋ยวกูบ่ได้กินได้บักทุเรียนกูกินแต่มังคุดมันมันไอหมูทายไปอมจุลู
ขึ้นเองนะเอาเจ้าน้ำกับว่าตื่นน้ำ
ส่วนนั่งหันหลังผลบ่มีหยังผล
บ้านมันผิงไฟเอาโลดกินข้าวก็ได้หันหลัง
บ่ เบิ่ง
นี่กอง
ใส่หมู่
ไปหยัง
ถือถาดกองทุเรียนอยู่ท้ายรถนั่นหัวสมุดกุย
เอาตกลงมืออื่นนี่เดี๋ยวไปย่างปลาอยู่บ่มืออื่น
บ่จักเด้อบ่ได้กับไผ
บ่จักคือกัน
แหน่
บ่ได้นัดไผเด้บ่ทันได้นัดเด้
มันก็ไปก็ไปหมู่พาไปก็บ่ไป
บ่นัดบ่นัดก็บ่มีปัญหาเด้ไอ้ไอ้ไอ้เฮาซื้อของมาใส่ตู้เย็นเต็มแล้ว แม่นบ่ยายหอย อันแนวบ่มีของในตู้เย็นกินนี่เฮาจังจาไปมันหันบ่นี่อยู่นั่นน่ะ
มันหยุดงานบ่พุ่น
อยู่
แต่มันหยุดก็ได้ไป
อยู่ก็ไปตัว
อาทิตย์นี้มันหยุดอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์นี้มันหยุดอาทิตย์หนึงหันมันเข้า
เตรียมของไปเห็นพ่อแน่ก็ครัว
เตรียม
พริก
งานมันก็มีเรื่อง
อยู่แต่ว่า
ต้น
ของหัว
เอาไปเป็นหมอบ่
ป่าบางนะ
แค่นี้นะพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ เขาที่กินเมื่อนี้ป๋าฝากกินก่อน.